สวัสดีค่ะ หนูเป็นแม่ของน้องฟ้าค่ะ ก็รักษาน้องเข้ามานานแล้วอะค่ะ 2 ปีกว่าๆก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วก็ได้มาเจอกับอาหารเสริมอะค่ะ ของถั่วดาวอินคาค่ะ ก็มีทีมงานของพี่ๆเขาได้แนะนำมาให้อะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะดีก็เลยลองซื้อ แล้วก็น้องเขาก็มีอาการดีขึ้น จากนี่เห็นจากตรงนี้ แต่ก่อนก็อักเสบมาก
หนูตอนนี้หนูป่วยเป็นโรคอะไรคะ
สะเก็ดเงินค่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
มานานแล้วค่ะ 2-3 ปีแล้วจ้ะ
เวลาหนูเป็นสะเก็ดเงินที่เริ่มเป็นมันเป็นยังไงลูก ขึ้นเป็นผื่นเหรอ
ค่ะ
ขึ้นเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ขึ้นตรงไหนบ้าง
ขั้นแรกมันเป็นที่หัวก่อนค่ะ มันก็มาที่แขนที่อะไรค่ะ
แล้วเป็นเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วเวลาพอมันขึ้นแล้วมันเป็นยังไง
ก็คันค่ะ
คันเยอะไหม
ค่ะ
แล้วความรู้สึกยังไงที่เป็นโรคนี้อะคะ
มันหงุดหงิดแล้วก็รำคาญ
แล้วหนูรู้จักตัวน้ำมันถั่วอินคาได้ยังไงคะ ที่หนูกินทุกวันอะโอเมก้า
แม่คนติดต่อ แม่คน search หาค่ะ
แล้วหนูทานยังไงคะ วันละเท่าไหร่ ทานช่วงไหนบ้าง
ทานเช้า 3 เย็น 3
แล้วอาการเป็นยังไงคะ หลังจากทานแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นจ้ะ แห้งขึ้น
แห้งขึ้น
ค่ะ
แผลแห้ง
คันไหม
ไม่คันจ้ะ
จะรักษาต่อไปอย่างต่อเนื่องอะค่ะ จนกว่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสเจอคนที่เขาเป็นแบบนี้ก็จะแนะนำอะค่ะ เพราะว่าสงสารเขา เพราะเขาเวลามันเป็นแล้วมันก็ทรมานนะคะ ต้องขอขอบคุณด็อกเตอร์ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆ มารักษาน้องฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ